สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับ จะมาแนะนำชุดคิด สำหรับคนที่เริ่มต้นที่อยากจะทำเครื่องนะครับ คนที่ขับรถมีโอฟีโน่นูโวรุ่นเก่าอยู่นะครับ อยากที่จะทำเครื่อง step เริ่มต้นนะครับ มีชุดนี้มาแนะนำนะครับ เป็น ลูก ห้าสิบสี่ มิลแท้นะครับ เป็นลูกเบส หนึ่งสองห้า นะครับ ขนาด ห้าสิบสี่ มิลนะครับ เป็นไซส์ ห้าสิบ นะครับ พร้อมกับคาบูดัดหนึ่งลูกนะครับ เฟืองท้ายแล้วก็แคมแต่ง มีชามหนึ่งชุดนะครับ ไว้ส่งกำลัง ชุดนี้ เป็นชุดเริ่มแรกเลยนะครับ หนึ่งชุดก็จะประกอบไปด้วยนะครับ เสื้อสูบแต่งขนาด ห้าสิบสี่ มิลนะครับ ปลอกหนา ห้าสิบเก้า มิลนะครับ พร้อมกับลูกสูบสมาร์ท ลูกสูบเบส หนึ่งสองห้า นะครับ ไซส์ ห้าสิบ ขนาด ห้าสิบสี่ มิลนะครับ วานเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับ run-in นะครับ สักพักหนึ่ง เพื่อ การขี่ที่ยาวนานนะครับ ลูกสูบจะเป็นแบบหัวเรียบนะครับ เป็นลูกแท้เบิกใหม่มือหนึ่งเบิกศูนย์นะครับ อันนี้เป็นลูก เบส หนึ่งสองห้า นะครับ ปาดโค้งนะครับ หลบวาล์วเรียบร้อยพร้อมใช้ หนึ่งลูกนะครับ อันนี้เป็นกล่องแท้ ซูซูกินะครับ ทำไมถึงใช้ลูกแท้นะครับ ตัวนี้มีแหวนมีสลัก ครบนะครับ ลูกแท้ก็ ของแท้ก็ต้องทนกว่าอยู่แล้วนะครับ ในการปรับแต่งยิ่งลูกใหญ่ขึ้น ถ้าเรามีของแท้ไว้ใส่ การใช้งานของรถก็จะยาวนานขึ้นนะครับ มี บูทปลายก้านนะครับ ซี เอ็น ซี ให้สำหรับใส่ก้านเดิมนะครับ มีเสื้อมีลูก เสื้อลูกตัวนี้ใส่กับวาล์วเดิมได้เลยนะครับ ใส่กับก้านสูบเดิมได้เลยนะครับ มีบูทสวมให้แล้วนะครับ บูทก็เป็นแบบ ซี เอ็น ซี นะครับ คาบูแดดเกตพรีเมียมนะครับ อย่างดีนะครับ ใช้งานทนนะครับ ตัวนี้ถ้าซื้อแยกก็ลูกละ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ลูกเร่งชุบโครเมียมนะครับ ตัวคาบูดัดนะครับ เมื่อไปใส่มีโอนะครับ แต่ต้องทำบูทหลังนะครับ มันจะมีบูทสำเร็จขายอยู่นะครับ อัดเข้าไปเพื่อให้ยัดเข้าไปในคอลีดได้แน่นนะครับ หรือจะรัดเข้าไปเลย ถามว่ารัดได้ไหม ก็รัดได้นะครับ แต่ ตัวยางคอลีดเนี่ยต้องต้องอ่อนนะครับ ก็คือคอลีดต้อง ไม่ใช่คอลีดเก่านะครับ ถ้าคอลีดเก่ายางคอลีดจะแข็งแล้วก็จะขยับไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ต้องอุด ตัวนี้นะครับ รูตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งรู เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปนะครับมันจะทะลุกับหลังด้านในของคาบูรูซ้ายแล้วก็รูขวาตรงนี้ นะครับ ปิดไว้ถ้าไม่ปิดรถก็จะเร่งรอบอย่างเดียวนะครับเผลอๆสตาร์ทไม่ติดด้วยซ้ำนะครับ ต้องอุดไว้นะครับเพราะว่าคาบูดัดเนี่ยมันทำมาใส่สองจังหวะเรามาแปลงใส่สี่จังหวะก็ต้องปรับแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ไล่หนุ่มหนูตามอาการของรถนะครับเวลาติดเครื่องไปแล้วนะครับ มีแคมแต่งหนึ่งตัวนะครับสำหรับใส่วาล์วเดิมได้เลยนะครับชุดนี้ นี่หน้าเล็ก ซี เอ็น ซี อย่างดีนะครับ มีชามแต่งหนึ่งชุดนะครับชามแท้เบิกใหม่รหัส ห้า วี วี นะครับขูดร่องด้วยเครื่องขูดชามนะครับ คีบข้างกึ่งล้างนะครับองศาหน้าชามปรับกึ่งด้านนะครับ เช่นเดียวกันกับชามใบพัดกึ่งด้านเช่นกันนะครับใบพัดล้างออกประมาณครึ่งหนึ่ง สุดท้ายก็จะเป็นชุดเฟืองท้ายนะครับ ก็เลือกเบอร์ได้นะครับแล้วก็มีเม็ดตุ้มแถมไปในกรณีซื้อชามนะครับ มีประเก็นครบนะครับประเก็นฝาทองแดงประเก็นตีนเสื้อแท้แล้วก็มีประเก็นชุดบนให้นะครับชุดนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทซื้อขาดอย่างเดียว ไม่มีสับนะครับได้ของครบทุกอย่างตามภาพเลยนะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ